สวัสดีจ้าวันนี้มีแนวทางลาวพัฒนามาฝากเนาะของวันที่3จ้าวันศุกร์นะคะ ก็งวดที่แล้วนะคะของเรานะคะให้เด่นมาดูเด่นนะคะให้8กับ3ไปเนาะ ก็ หลุดนะคะหลุดครั้งแรกนะคะครั้งแรกเลยที่ลงนะคะที่หลุดนะคะก็เราก็ตัววิ่งของเราก็ยังไม่หลุดมา3งวดก็มางวดหลุดงวดที่4นะคะทุกคนถือว่าหลุดนะคะ งวดที่แล้วนะคะออกวันที่1เนาะวันที่1ออกที่459 506นะคะ3ตัวก็คือ506ล่างก็คือ95นะคะก็คือเข้าที่นี่เข้าที่ตัวนี้นะคะ ก็ ตัวเจาะของเราก็หลุดนะก็พิจารณาให้ดีนะคะเลือกตัวที่ชอบเท่านั้นนะคะ ทุกคนนะคะเลือกตัวที่ตัวเองชอบเท่านั้นนะก็ ถ้าหลุดก็ความรู้สึกว่า ไม่น่าจะหลุดเกินงวดหรือ2งวดแต่ทุกคนก็พิจารณากันก่อนนำไปเป็นแนวทางเนาะวันนี้ก็ลงให้ไว้เป็นแนวทางนะคะก็ไปดูว่า วันที่3ลาวพัฒนาของเราจะเดินต่อหรือเปล่าหรือหลุดอีกนะคะก็ไปดูกันนะคะว่าจะได้คู่ไหนไปเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาดูกันจ้าว่าวันนี้เราจะได้คู่ไหนไปเป็นแนวทางเนาะแนวทางของเราเลขก็มีเลข5ชุดเหมือนเดิม5ตัวไม่ใช่5ชุด5ตัวนะคะส่วนตัว รูดในวันนี้นะในงวดวันนี้นะคะวันที่3นี่เนาะ ของเรานะคะแม่หมอจะให้ที่เลข1แล้วก็เลข8นะคะวันนี้ให้1กับ8นะคะทุกคน ตัวเด่นนะคะ จะดูว่าตัวเด่นจะได้กี่ชุดวันนี้นะคะ ตัวเด่นของเรานะคะวันนี้นะ ให้ที่เด่นเป็นเลข1นะคะทุกคน10 15 16 18นะ แล้วคู่ที่เสริมเข้ามานะคะ ก็คือ58แล้วก็56นะคะทุกคน จะเป็นเลข6ชุดนะคะ จะเป็นเลข6ชุดในวันนี้ ส่วนตัวที่เหลือจะเป็นตัวกันนะคะ ก็คือเหลืออยู่4ชุดนะ4ชุดของเราก็จะได้แก่ 60 68 50แล้วก็08นะคะนี่ตัวกันของเรา <laughs> ส่วนมากก็จะตัดคัดมาจะเป็นตัวกันนะคะทุกคนที่ชอบตัวกันที่ก็ ส่วนมากจะเป็นตัวกันนะที่ชอบมานะคะก็นะคะให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ เท่านั้นนะคะ ก็ วันนี้นะคะเลข5ตัวของเราก็จะมีนะคะ1 8 6 5 0นะคะ ถ้าใครมีเลขเด่นของตัวเองก็ลองมาตัดดูนะเลขเด่นตัวเองแม่นๆนะคะก็ลองมาตัดดูน่าจะ เหลือตัวรูดให้เราสักตัวหนึ่งก็คุ้มนะคะเพราะส่วนมากเราช่วงนี้ก็มา เลขตัวเดียวก็มาทั้งบนทั้งล่างนะ ก็วันนี้นะคะผู้เลขที่ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ วงเล็บว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะ ก็คือ ชอบคู่นี้นะคะ แล้วก็คู่นี้นะคะใครชอบตามแม่หมอก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ วันนี้นะคะก็ขออวยพรทุกคนนะคะเฮงๆปังๆนะรับโชครับทรัพย์ เข้ากระเป๋าเนาะจะเลือกคู่ไหนนะคะจะหยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้โชคดีนะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่า โชคดีและสวัสดีจ้า